โคตรหมาฉี่แม่งไอ้เหี้ย โคตรพ่อแม่งมีอะไรทำนี่ ไอ้สัตว์เย็ดแม่งไอ้เหี้ย เขาเรียกว่าอะไร อยากมาอยู่ อย่าพ่อมึงไอ้เหี้ย ไอ้สันดานหมาไอ้เหี้ยนี่ ปล่อยมันเข้ามาทำอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย เย็ดแม่งชาติชั่วไอ้สัตว์ โคตรลามปามไอ้เหี้ย เจาะหาพ่อมึง รูหีแม่ง รูหีพ่อมึงไอ้สัตว์ ไอ้ชาติชั่วไอ้เหี้ย มึงเจาะหาพ่อมึงเนี่ย ไอ้สถุนไอ้เหี้ย โคตรเย็ดแม่งไอ้เหี้ย อะไรคือวิสาสะ มึงเย็ดเผลอไอ้เหี้ย ไอ้ควายเย็ดแม่งไอ้เหี้ย รากเหง้านี่สัตว์เย็ดแม่งเอ้ย ไอ้คือรากเหง้า โคตรพ่อแม่งมีอะไรทำนี่สิ่งที่เป็นแย่ หาพ่อหาแม่มึงสัตว์ ญาติพ่อญาติแม่มึงสัตว์ มึงไม่ได้ โคตรเหี้ย เข้ามาทำอะไร ที่ท้ายครัวดู ดอกไม้ต้นไม้ทำพังหมดไอ้เหี้ย มาไหน หนองแวง หนองแวง นี่คือหนองแวง หนองแวง แวงอะไร แวงเกอะ เหี้ย แวงเกอะ เหี้ยดู พังให้หมดเนี่ย ล้อรถเนี่ยพัง ถอดรับพ่อมึงไอ้เหี้ย แล้วสามล้อ สามในล้อ สวะหมอ สวะหมอ โอ้ยเหี้ย เย็ดแม่งสัตว์เลย หนองแหวง หนองแหวง หมึก หมึกอะไรอะ ไปลูก หากลับบ้านลูกไป ต่างคนต่างกลับบ้าน กลับให้หมด
เป็นอะไรอีก หนูยังไม่ได้ยุ่งกับรถพ่อเลย
ใครไปจอดรูที่นี่
ก็หนูจะรู้ไหม ก็โทรหาโม
แล้วใครมาบ้างที่นี่ 2 วันก่อนที่พ่อไม่อยู่อะ
ไปเล่นด้วยซ้ำ หนูเล่นอยู่แต่ห้อง
2 วันก่อนที่พ่อไม่อยู่
เรือไทยทำไม
หนูไม่อยู่บ้านตอนพ่อมา ไปลูกกลับบ้านไปลูก
พ่ออย่ามาไล่เพื่อนหนูอย่างนี้
เดี๋ยวคุยกับมึงจีนี่
แล้วมาไล่เพื่อนหนูทำไม
อีกคนนึงด้วย จีด้วยกลับบ้าน
ทำไม
เอา กูไม่